กราบสวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน และสวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ LUNC กันเช่นเคย ด้วยหัวข้อข่าว มูลค่าตลาด Terra Classic เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ใน หนึ่ง สัปดาห์ หลังราคา LUNC พุ่งขึ้นกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีทุกท่าน ผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซี การเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซี และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข่าว ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม มาดูกราฟ LUNC จาก Bitkub Exchange กันสักนิดหนึ่งนะครับ ในเช้าวันนี้ราคาของ LUNC ราคาล่าสุดนะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้า บาท ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีราคาสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บาท และราคาต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด บาท มาเข้าสู่ข่าวกันเลยนะครับ มูลค่าตลาดของ Terra Classic ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ใน หนึ่ง สัปดาห์ หลังราคาเหรียญ Luna Classic พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ Terra Classic หรือ LUNC เหรียญคริปโตประจำเชนของ Terra Luna ที่ล่มสลายไปก่อนหน้านี้กำลังมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างรุนแรง จนทำให้หลายคนต่างรู้สึกตื่นเต้นไปตามๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจของโทเค็นที่เพิ่มสูงขึ้น ดูเหมือนว่าจะสวนทางกับช่วงตลาดขาลงในปัจจุบัน ดังที่เห็นล่าสุด ราคาของเหรียญ LUNC ได้ปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และมีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเก้า ดอลลาร์ ในขณะที่รายงานอ้างอิงจาก CoinMarketCap นอกจากนี้หากมองดูในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาของเหรียญ LUNC ยังเห็นการปรับตัวขึ้นอย่างมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดยราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงนี่เอง ที่ทำให้ตลาดของ LUNC มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก หกร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ ไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ คิดเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ในช่วง ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน และมีมูลค่าทางตลาดพุ่งขึ้นแตะจุดสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แม้ว่า LUNC ถูกตราหน้าว่าเป็นเหรียญคริปโตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงนักลงทุน แต่ทีมนักพัฒนาและกลุ่มผู้สนับสนุนก็ยังมีความกระตือรือร้นที่จะสนับสนุนโปรเจกต์ต่อไป โดยมีความริเริ่มหลายอย่างที่มุ่งเน้นไปในเรื่องค้นหาวิธีลดอุปทานของโทเค็นที่มีอยู่อย่างเช่นการนำระบบ stake เหรียญกลับมาใช้ใหม่เป็นต้น ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ ผู้สร้าง Terra Classic ได้ประกาศเตรียมการอัปเกรดเครือข่ายใหม่เวอร์ชัน ยี่สิบสอง ซึ่งหากเสร็จสิ้นและได้รับอนุญาตจากชุมชนแล้ว สิ่งนี้จะช่วยให้นักลงทุนสามารถนำเหรียญ LUNC กลับมา stake ได้อีกครั้ง Luna Classic หรือ LUNC ราคาเตรียม moon แต่จะรักษาการเติบโตได้หรือไม่ Terra Classic หรือ LUNC ได้รับผลกระทบอย่างมากเมื่อต้นปีนี้กำลังเพิ่มขึ้นอีกครั้ง โทเค็นมีการเติบโตอย่างมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา ทำให้เป็นผู้หนึ่งที่ให้กำไรสูงสุดของสัปดาห์ ในขณะที่อุตสาหกรรมคริปโตต่างตื่นเต้นกับการพัฒนาล่าสุดนี้ การเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนจะยั่งยืนแค่ไหน แม้ว่าความคิดเห็นจะมีหลากหลายก็ตาม แต่ตัวชี้วัดและการพัฒนาอื่นๆในระบบนิเวศแสดงให้เห็นถึงแง่บวก ซึ่งเพิ่มโอกาสในการเพิ่มขึ้นในอนาคต นักลงทุนของ LUNC กลายเป็นโทเค็นหลังจากการต่อสู้มายาวนานหลายเดือน ในที่สุดก็ได้รับแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่เขียนนี้เหรียญ LUNC ก็มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแปด ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีการปรากฏมาก่อน ทำให้นักลงทุนมีความหวังเกี่ยวกับแนวโน้มขาขึ้นในช่วงหลายเดือน ชุมชน LUNC ยังตื่นเต้นกับโปรโตคอลการเผาไหม้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ หลังจากการดำเนินการเสร็จแล้ว ชุมชนมั่นใจว่าราคาของ LUNC จะพุ่งขึ้นอีกครั้ง การปรับขึ้นของราคาล่าสุดยังได้รับการสนับสนุนจากปริมาณมหาศาล ซึ่งค่อนข้างจะยืนยันในแนวโน้มขาขึ้น และเพิ่มโอกาสให้ LUNC จะตามแนวโน้มที่คล้ายกันในอนาคต จากข้อมูลของ Sentiment ในขณะที่ราคาพุ่งสูงขึ้น ปริมาณก็เพิ่มสูงขึ้นตาม แต่ระดับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านในวันที่ หนึ่ง กันยายน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเดือนที่สดใส ไม่เพียงแต่ปริมาณที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่กิจกรรมการพัฒนาและปริมาณทางสังคมของ LUNC ก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งสองอย่างนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกที่จะเพิ่มโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต ที่น่าสนใจก็คือ ในขณะที่ราคาของ Terra Classic ได้เพิ่มขึ้น Terra ประกาศว่าพวกเขาพร้อมที่จะแนะนำ Governance Alert Bot ตัวใหม่ ที่จะแจ้งเตือนผู้คนถึงกิจกรรมการกำกับดูแลล่าสุดที่จะเกิดขึ้นบน Terra การพัฒนานี้อาจเป็นเหตุที่เป็นไปได้สำหรับประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนใครของ LUNC ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานอกเหนือจากการอัปเกรดเครือข่ายล่าสุด ท้ายคลิปนี้อยากถามผู้ชมทุกท่านว่ามีใครได้ลองการ staking กันบ้างแล้วครับ ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อย มันดียังไง ใครลองแล้วบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย ก่อนจะจากกันไปมาดูราคาของ Terra Classic จาก CoinMarketCap กันก่อนนะครับ Terra Classic มีการซื้อขายในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปด บาท โดยมีปริมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap ตอนนี้นะครับ อยู่อันดับที่ สองร้อยแปด มูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า ล้านบาท และมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านล้านโทเค็น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ ต้องขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชน ข่าวสารต่างประเทศ และกราฟสวยๆจาก CoinMarketCap สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าซื้อขาย ควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ